สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Code หมอแมนพลังเลข อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลข หรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ ในวันนี้กับคลิปเปิดดวง สิบสอง ราศีปี สองห้าหกห้า นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่เคยกดติดตามกันหมอแมนก็ขอเชิญชวนให้ท่านกดติดตามกันเอาไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ ฝากเข้าไปติดตามในแฟนเพจ Facebook ชื่อ The Magic Code หมอแมนพลังเลขนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับเป็นคิวของชาวราศีกรกฎและลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดวงชะตาราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจะเป็นเช่นไร ราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า กรกฎาคม ไปจนถึง สิบหก สิงหาคมนะครับ หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วได้ลัคนากำเนิดอยู่ที่กรกฎนั่นเอง กรกฎราศีปูนะครับ ราศีปูถือว่าเป็นราศีสัตว์น้ำนะครับ ช่วงต้นปีต้องบอกอย่างนี้ครับ ชาวกรกฎเนี่ยมันจะได้รับผลเสียนะครับ หรือว่าผลที่ควรระวังจากการที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยยกย้ายตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับ ปี หกสี่ แล้วก็ยกย้ายแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ ยาวไปถึงวันที่ แปด เมษายน ปี หกห้า ตลอดระยะเวลาประมาณ ห้า เดือนนะครับ กรกฎก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะมีปัญหานะครับ อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ การไม่เข้าอกเข้าใจกันหรือแม้กระทั่งการ มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ หรือการสูญเสียอะไรแบบนี้นะครับ ญาติผู้ใหญ่เนาะ ต้องบอกกันอย่างนี้นะครับ เกณฑ์ตรงนี้นะครับ จะมียาวไปถึง แปด เมษายน ปี หกห้า นะ ถึงปี หกห้า นะครับ ก็เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตในช่วงหนึ่งเลยนะครับ ในช่วงหนึ่ง ก่อนหน้านั้นในปี หกห้า เนี่ยจะมี วันที่ดาวดวงหนึ่งยกย้ายก็คือดาวพระราหู วันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ สามสิบ มีนาคมปี หกห้า ครับ เวลาประมาณตีสองครึ่งนะครับ ดาวพระราหูยกย้ายนะครับ จากราศีพฤษภเนี่ยเข้าไปสู่ราศีเมษ ซึ่งเป็นราศีการงานของชาวราศีกรกฎนะ ตำแหน่งการงาน ราหูเข้าการงาน ต้องบอกงี้ว่ามีลักษณะของการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงนะครับ ในเรื่องของการงานเข้ามานะครับ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ราศีกรกฎนั้นมีงานที่ ใหญ่ขึ้น โตขึ้น มีโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มีการลงทุนมากขึ้น ถ้าคนทำธุรกิจจะมีลงทุนมีความเสี่ยงเข้ามามากขึ้นนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะ แล้วก็จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานที่ มีลักษณะของการเป็นสีเทาๆนะครับ หรือเป็นงานที่ต้องใช้ เล่ห์เหลี่ยมนะใช้การพลิกแพลงใช้การซิกแซกนะอ่าต้องต้องเป็นลักษณะที่เป็นสีเทาๆหน่อยนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายนะต้องดูให้ดีนะครับหรือมีลักษณะของการที่มีเส้นมีสายเข้ามานะครับเพราะดาวพระราหูเนี่ยเราดูเรื่องของทั้งข้อกฎหมายนะเรื่องของเส้นสายนะครับ พอดาวดวงนี้เข้าสู่ตำแหน่งการงานเราต้องมีเข้ามาเกี่ยวกับการงานแน่นอนนะครับแต่เป็นลักษณะของวอลุ่มที่มันใหญ่ขึ้นเช่นถ้าคุณทำธุรกิจนะคุณจะมีการลงทุนที่เยอะขึ้นนะจำนวนเงินเม็ดเงินมากขึ้นนั่นเอง นะครับต้องดูให้ดีจะมีผู้มีอิทธิพลเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับการงานของคุณมากขึ้นนะเช่นถ้าเกิดว่าคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือในเรื่องของการงานนะครับในช่วงวันที่สามสิบมีนาคมเป็นต้นไปเนี่ย จะมีแต่เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามามากขึ้นมีการใช้เส้นสายมีเอ่อเรื่องของคนที่มีอิทธิพลนะในงานของคุณเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นว่าเอ่อก็เราก็ต้องทำตัวให้เป็นเด็กดีอะนะเอ่อต้องทำตัวให้เป็นเด็กดีนะครับเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ย สามสี่ เดือนแรกเนี่ยพอผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาแล้วเนี่ย เอ่อมันมีโอกาสทั้งเข้ามาให้คุณและให้โทษนะครับต้องบอกงี้เพราะดาวพฤหัสบดีก็ยังเป็นมรณะอยู่ ถ้าเกิดว่าเราสมมุติว่าชาวกรกฎเนี่ย ทำตัวแข็งข้อสมมตินะแข็งข้อกับหัวหน้ากับเจ้านายเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะเสียหายเยอะเลยนะครับมีโอกาสจะเสียหายเยอะเลยเพราะผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามาเอ่ออยู่เขาเรียกว่าปะปนในเรื่องการงานคุณเนี่ยเยอะนะครับ เข้ามามามีอิทธิพลเยอะนะครับเพราะนั้นถ้าเกิด คุยกันไม่ได้ไม่รู้เรื่องเนี่ยโอ้โหมีโอกาสที่เสียหายนะครับแต่คราวนี้ก็ยังโชคดีนะที่ว่าแปดเมษายนปุ๊บเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยยกย้ายจากราศีกุมเข้าราศีมีนดาวพฤหัสจรเป็นสุภะเนี่ยแปลว่า ถ้าคุณผ่านวันที่แปดเมษายนไปได้ปุ๊บนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาให้คุณอย่างเต็มที่นะครับให้คุณประโยชน์นะไม่ใช่ให้คุณลำบาก <laughs> นะครับ ให้คุณอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าดาวพฤหัส พ้นจากการเป็นมรณะมาแล้วเข้าสู่ตำแหน่งสุภะเนี่ยแปลว่าความก้าวหน้าความดีงามนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณนะครับส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานทำให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีหน้ามีตาบังเกิดความสำเร็จเกิดขึ้น ผู้ใหญ่ดันนะต้องบอกงี้เลยผู้ใหญ่ดันนะครับขอให้คุณทำตัวให้ดีๆเออนะครับเอ่อเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านด้วยพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ถ้าเกิดเจ็บป่วยนะครับในต้นปีเนี่ยช่วงต้นปีอาจจะเจ็บป่วยมีโรคประจำตัวเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นหลังวันที่แปดเมษายนนะครับอาการเจ็บป่วยนะครับจะดีขึ้นนะรักษาหายเจอหมอดียาดีโรงพยาบาลดีนะครับก็จะถือว่าดีขึ้นทั้งหมดเลยนะหลังวันที่แปดเมษายนดาวพฤหัสบดียกย้ายนะครับเข้าสู่ตำแหน่งสุภะเป็นเกษตราธิบดี ราศีกรกฎจะบังเกิดในเรื่องของชื่อเสียง ใครอยากจะสอบแข่งขันอะไรนักเรียนนักศึกษาจะสอบแข่งขันแล้วสำเร็จมีโอกาสที่จะได้ตามเป้านะครับ ใครจะไปสมัครงานที่ใหม่มีโอกาสที่คุณจะสมัครสำเร็จ ได้ตามดั่งใจเรียกเงินเรียกเงินเดือนไปค่าตอบแทนไปได้รับผลตอบแทนที่คุณพึงพอใจ นะครับนี่คือราศีกรกฎนะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะให้การสนับสนุนอย่างดีมากคุณมีโอกาสจะได้ตำแหน่งแห่งหนที่ผู้หลักผู้ใหญ่เอามายัดเยียดให้ นะครับอ่ะคุณเอาตำแหน่งนี้ไปอ่ะเขามีตำแหน่งนี้ว่างเขาดึงคุณขึ้นไปยัดใจแบบนี้เลยนะครับนี่คือชาวราศีกรกฎเพราะฉะนั้นเนี่ยปีหกห้าก็เรียกได้ว่าเป็นปีทองผ่องอำไพเป็นปีแห่งการก้าวหน้าเติบโตของชาวราศีกรกฎแล้วเต็มไปด้วยการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโอ้โหนี้ถือว่าดีมากนะถือว่าดีมากนะครับ วันที่เจ็ดกรกฎาคม ดาวมฤตยูเนี่ยจะยกย้ายนะครับยกย้ายจากราศีเมษนะครับเข้าสู่ราศีพฤษภเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกเป็นช่วงที่การงานของคุณเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นค่อนข้างเยอะนะครับถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเข้ามาชี้ให้คุณต้องปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่น ต้องบอกงี้ครับว่ามีเกณฑ์มีเกณฑ์ที่คุณเอ่อ ต้องห้ามเป็นเด็กดื้อ <laughs> ถ้าเขาชี้ให้ปรับเปลี่ยนนู่นนั่นพยายามปรับเปลี่ยนตามนะพยายามปรับเปลี่ยนตามเพราะอะไรเพราะตั้งแต่แปดเมษามาผู้ใหญ่ให้คุณไงอ่าให้คุณประโยชน์ผู้ใหญ่ให้คุณให้โชคนะเพราะงั้นเพราะงั้นต้องตามเขาหน่อยตามเขาหน่อย รับรองว่าได้ดีนะครับ แล้วมันจะเกิดการปรับเปลี่ยนอย่างเงี้ยบางทีถูกโยกในตำแหน่งการงานนู่นนี่นั่นหรือใครทำธุรกิจเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบปรับเปลี่ยนมีลูกค้าเข้ามามีลูกค้ารายใหม่เข้ามาทำให้ต้องปรับเปลี่ยนลักษณะการทำงานบ้างนะครับในครึ่งปีแรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่หลังจากเลยครึ่งปีแรกไปเข้าสู่เนี่ยเจ็ดกรกฎาคมดาวมฤตยูยกย้ายจากเรือนการงานนะเข้าสู่เรือนลาภะโอ้โหตรงนี้เขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะยังมีอยู่แต่มีน้อยมีอยู่แต่มีน้อยแล้วไม่ได้ปรับเปลี่ยนใหญ่แล้วนะครับแล้วก็ได้โชคจากการเปลี่ยนแปลงนั้นนะครับมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของต่างประเทศนะครับไม่ว่าเป็นการค้าการขายนะครับการติดต่อประสานงานกับต่างประเทศราศีกรกฎมีโอกาสเกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะครับ ดาวมฤตยูยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งลาภะนะครับอยู่ไปถึงประมาณห้าเดือน นะครับ ก็การงานธุรกิจของคุณค่อนข้างที่มีเสถียรภาพแล้วแต่เดี๋ยวมันจะมีติ่งหนึ่งนิดนึงนะครับช่วงประมาณหนึ่งธันวาคมเนี่ยดาวมฤตยูจะยกย้ายเข้าการงานอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นช่วงปลายปีมีโอกาสที่ราศีกรกฎจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเกี่ยวเรื่องการงานนะครับมีโอกาสปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆบางคนอาจจะมีเปลี่ยนย้ายแผนกเปลี่ยนลักษณะการรับผิดชอบหรืออาจจะ ย้ายไปอีกที่นึงอะไรแบบนี้ครับเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนที่ต่อเนื่องจากช่วงกลางปีนะครับซึ่งไม่มากแล้วเกณฑ์การปรับเปลี่ยนนี้จะมีขึ้นประมาณสามเดือนก็คือหนึ่งธันวาคมหกห้าไปจนถึงแปดมีนาคมหกหกนะครับพอหลังจากแปดมีนาคมหกหกปุ๊บดาวมฤตยูยกย้ายออกจากเรือนการงานคราวนี้เรื่องงานของคุณเนี่ยมีเสถียรภาพยาวๆครับนะมีความมั่นคงยาวๆรวมถึงรอบวงโคจรของดาวพฤหัสบดีครับที่จะยกในวันที่แปดเมษายนเนี่ยเข้าในราศีมีนเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยแล้วจะอยู่ราศีมีนหนึ่งปีครับขยับเข้าราศีเมษหนึ่งปีขยับเข้าราศีพฤษภหนึ่งปี ได้ผลดีต่อราศีกรกฎเป็นจำนวนสามปีต่อเนื่องครับ สามปีต่อเนื่องยาวๆ ดาวพฤหัสบดีได้ให้ผลดีกับดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงยกย้ายในรอบนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณโอ้โหมันกระชุ่มกระชวยขึ้นนะครับผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูแล้วขอให้คุณนะครับพยายามทำตัวให้ดีนะครับทำให้เต็มที่นะครับทำงานให้ให้เต็มที่มีความขยันหมั่นเพียรนะครับทุ่มเทรับรองว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะมองเห็นนะครับมองเห็นในสิ่งที่คุณทำ นะแล้วจะสนับสนุน support คุณไปแบบสุดทางแน่นอนนะครับหลังจากวันที่แปดเมษายนเนี่ยดวงชะตาฟ้าเปิดดวงชะตาฟ้าเปิด ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นนะต้องบอกงี้ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงอยู่ในขอบเขตที่คุณรับได้ นะครับไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบอุ้ยตื่นตระหนกตกใจแล้วก็ จากพลิกฝ่ามือเป็นเป็นเขาเรียกว่าจากเอ่อจากหน้ามือเป็นหลังมืออะไรเงี้ยนะไม่มีขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีของชาวราศีกรกฎในปีหกห้านี้ถือว่าเป็นปีทองของคุณเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับก็ถ้าเกิดชาวกรกฎชื่นชอบนะครับแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับหมอแมนด้วยนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้หมอแมนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ